วันนี้เวลา 19:23 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ในการนี้นายอัลสันเจมส์มักคินนันเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยนายพอลสตีเฟนเอกอัครราชทูตและรองหัวหน้าคณะผู้แทนทางการทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยและคู่สมรสพันโทนิโคลัสโมเบอร์รักษาการผู้ช่วยทูตทหารและคู่สมรสรวมทั้งเจ้าหน้าที่การทูตและเจ้าหน้าที่ประจำสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธีนายอัลสันเจมส์มักคินนันเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึกและอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลียแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดิทัศน์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลียซึ่งสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำขึ้นเพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียครบ 69 ปี โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาในโรงเรียนเตรียมทหารณคิงส์สกูลหรือโรงเรียนคิงส์เขตพารามัตตานครซิดนีย์และวิทยาลัยการทหารชั้นสูงณวิทยาลัยการทหารดันทรูนกรุงแคนเบราเครือรัฐออสเตรเลียที่นำเสนอภาพเหตุการณ์ในอดีตและบทสัมภาษณ์ของพระสหายร่วมชั้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาทิพลเอกเดวิดเฮอร์รีผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนปัจจุบัน พลเอกเซอร์ปีเตอร์คอสโกรฟอดีตผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนที่ 26 และพระสหายร่วมชั้นที่ปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในกองทัพและรัฐบาลออสเตรเลีย นอกจากนี้วิดิทัศน์ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์ด้านความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศและเครือรัฐออสเตรเลียสำหรับสารคดีเฉลิมพระเกียรตินี้จะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆช่วงข่าวในพระราชสำนักระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2564 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพถ่ายการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี 2505 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเครือรัฐออสเตรเลีย โดยเป็นพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม ถึง 12 กันยายน 2505 ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีพระมหากษัตริย์จากต่างประเทศเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรเลียอย่างเป็นทางการเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศจนก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อยอดเป็นโครงการความร่วมมือต่างๆจนถึงปัจจุบัน ส่วนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขณะทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารตามที่ตั้งพระราชหฤทัยณเครือรัฐออสเตรเลียรวมทั้งการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของรัฐบาลออสเตรเลียในหลายครั้งด้วย ทั้งนี้ประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2495 ซึ่งจะครบ 69 ปีในปี 2564 โดยมีความร่วมมือครอบคลุมทางด้านทางการทูต การทหาร การค้า การลงทุน และความเชื่อมโยงระหว่างประชาชน มีการแลกเปลี่ยนการเยือนของบุคคลระดับสูงระหว่างกันอย่างต่อเนื่องโดยประเทศไทยมีบทบาทสำคัญและเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของออสเตรเลียในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกรวมทั้งเป็นคู่ค้าที่สำคัญโดยทั้งประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียจึงมุ่งรักษาและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีและมีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมาโดยตลอด